สวัสดีครับ เอาบรรยากาศนะครับ เส้นทางในหมู่บ้านบ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม นะครับ มาให้ ท่านผู้ติดตามได้ชม บรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะครับ แบบชนบทนะครับ ไม่เหมือนในกรุงเทพนะ อันนี้เป็นถนนเล็กๆเหมือนจะสวนกันไม่ได้นะ แต่จริงๆแล้วก็พอ <laughs> ชะลอแล้วก็ขยับให้กันได้อยู่นะครับ ทางมันเล็ก เส้นบ้านเหนือ ครับหมู่10แล้วก็ มาหมู่1นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นริมแม่น้ำโขงนะครับ เนี่ยเรากำลังจะขับผ่าน สำนักงานเทศบาล ตำบลน้ำก่ำนะครับ เป็นเทศบาลตำบลนะครับ ยกสถานะจาก องค์การบริหารส่วนตำบลมา นานแล้วนะครับผม10 กว่าปีนะครับเนี่ยครับทางแคบๆหน้าเทศบาลเลยนะครับ ผมก็ค่อยๆไป นะครับ ค่อยๆไป นี่แหละครับเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงนะครับ การใช้ถนนหนทางเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับผม ช่วงเที่ยวหาดแห่หลายเดือนเลยแหละครับผมจากเดือนธันวาไปจนถึงเดือน พฤษภานะครับโดยประมาณ นะครับวิวโขงนะครับ ตรงนี้เลยอันนี้กำลังจะผ่านหน้าวัดโพสี นะครับ บ้านน้ำก่ำนะครับวัด อดีตหลวงปู่ล้ำโพธิพัฒนคุณนะครับ หลวงปู่ผู้ให้ผู้สร้าง สถานที่ราชการ ต่างๆนะครับโรงเรียน นะครับ ฌาปนสถานต่างๆนะครับหลวงปู่ท่านได้ สร้างไว้สะพานด้วยนะครับ ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า โครงการ นาคาวิถีนะครับ600 กว่ากิโลเมตร จาก จังหวัดอะไรนะไปจนถึงอุบลนะครับ ไอเมืองเลยหรือว่าเชียงรายอันนี้ผมจำข้อมูลไม่ได้นะครับผมขออนุญาตนะครับพอดีผมก็ถ่ายคลิปไปเลยไม่ได้ตัดต่อนะครับ เป็นถนนเส้นนาคาวิถีที่จะสร้างนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะใช้เส้นนี้ไหม หรือเส้นทางขวามือที่ เป็นทางหลักทางโน้นทางหลวงชนบทแต่ว่าทางหลวงชนบทตัวนั้น มันมองไม่เห็นน้ำโขงทุกจุดนะครับ มันต้องทำเส้นในนะครับเส้น ริมแม่น้ำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย หรือจะถมที่ออกไปหรือว่าจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีบ้านเรือน ดูเหมือนจะแคบนะครับ รอดูต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงแต่ได้ยินข่าวมานะครับไปตามเพจตามข่าวอะไรมา ก็เลยมาเล่า นี่ครับเพื่อนๆ ถนน ขับรถไปเลียบริมโขงไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงจังหวัดมุกดาหาร ครับเป็นโครงการของ นาคาวิถีนะครับผม ประมาณ600กิโลเมตร600กิโลเมตรเนี่ยมันนับจาก ผมไม่แน่ใจว่าจากเชียงคานจังหวัดเลยหรือว่า ไปนับจาก เชียงรายนะครับ นะ ไม่มีข้อมูลแน่น <laughs> แต่เอามาพูดนะครับพูดประมาณว่าให้ดูให้ฟังนะครับ เป็นชุมชนหมู่บ้านที่ยังไม่ได้รับการ พัฒนาเท่าไหร่นะครับผม ก็มีเขื่อนกั้นตลิ่งพังแล้วแต่ว่าถนนหนทางก็ต้องรองบประมาณนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบ้านเรือนประชาชนก็เริ่มจะมีแล้วนะครับเนี่ย นะ เริ่มมีบ้างแล้ว แต่ก่อนมันเป็นนานะครับผมนาริมน้ำโขงนะครับเป็นนา เป็นสวน นี่ก็เริ่มมาสร้างกันแล้วนะครับ รวมๆแล้ว จากระยะกิโล ประมาณ2กิโลเมตร กิโลกว่าๆเนี่ย มีบ้านเรือนอยู่ประมาณ10กว่าหลังนะครับ10กว่าหลังแล้วล่ะ นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านหมูกระทะ ริมโขงนะครับ ไม่ได้ปิดเสียง Messenger <laughs> ดูเป็นธรรมชาติดีครับนะครับมาเที่ยวได้นะครับหมูกระทะริมโขงที่บ้านน้ำก่ำนะครับเนี่ยเห็นไหม ริมแม่น้ำเลยนะครับ แต่ถนนก็ยังเป็นแบบนี้นะครับผม ต้องช่วยกันผลักดันนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ อยากได้ถนนคอนกรีตหรือลาดยางดีๆนี่แหละครับผม จะได้ไม่เป็นฝุ่น แล้วก็ ช่วงหน้าแล้งไม่เป็นฝุ่นครับช่วงหน้าฝนก็จะไม่เป็นโคลนนะครับ ยืนยันว่าบ้านของชาวบ้านเนี่ยกำลังมี นะครับ ผมว่า ผมไม่ได้นับ ละเอียดนะครับประมาณ10กว่าหลังนี่แหละครับผมนะก็มีเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยผ่านมาก็มีเลยนี่ก็มี ข้างหน้าอีก2หลัง ไม่ใช่จะเกือบ20แล้วเหรอครับ จริงๆถ้าถนนดีเป็นทางเลือก ทางเลี่ยง ถนนเส้นใหญ่อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ ชมบรรยากาศ แม่น้ำโขงไปด้วยนะครับ เนี่ยบ้านมีบ้านทรงไทยสวยๆด้วยเห็นไหมครับ มีการมาถมที่ถมทาง กันแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นทุ่งนาข้างขวา ด้านซ้ายของถนนเป็นแม่น้ำโขงนะครับ มันฟินมันคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆถ้าถนนเส้นนี้สร้างเสร็จ นะครับ จะเป็นทางเลือกใหม่ในการ ผ่อนคลาย ขับรถผ่อนคลายเพื่อจะเชื่อมไปจังหวัดมุกดาหาร นะครับจากมุกดาหารไปนครพนมนะครับผม เนี่ยเห็นไหมยังโลกอยู่ ตรงนี้ก็เริ่มมีการสร้างบ้านเห็นไหมครับ อันนี้มีรีสอร์ทห้องพัก เห็นไหม มีนะครับแต่ว่าผู้คนก็ยังไม่ค่อยมานะครับ เป็นเพราะ ความเจริญทางถนนหนทางเรายังไม่มีแต่เขื่อนมันเสร็จแล้วนะครับ เขื่อนกั้นตลิ่งพังนะเสร็จแล้วก็มีฟุตบาทด้วยแต่ว่า มันเป็นนาคนนะครับมัน ก็เขาก็ไม่ได้มาอยู่เนาะมันก็ไม่นั่นเท่าไหร่ เนี่ย นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็มาถึงบ้านผม บ้านแอดมินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพรวมนะครับ เนี่ยประตูเข้าบ้านผมเนี่ยตรงนี้เลยครับขวามือเนี่ย มีถังขยะเนี่ย ผมออกมาอยู่นาเนี่ยแหละครับประมาณ ปี61นะครับออกมาอยู่ที่นี่ ประมาณ5 ปี นะเป็นทุ่งนา เนี่ยข้างหน้านี้นะครับผมแล้วก็ ทางนี้จะเป็นสวน ริมโขงนะครับ ทำเป็นสวนกล้วยนะครับผม โอเคครับมีสายเข้าครับผม FC ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ